SuperChart อันดับที่สอง อ้ายเก่งกะด้อไผ่พงศธร
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้
ถึงแม้ซิงเกิลนี้จะปล่อยมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่ความแรงยังไม่มีตกค่ะ ยังคงทะยานขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เพลงนี้มียอดวิวใน YouTube ถึง เก้าสิบเอ็ดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง วิวแล้วค่ะ และสัปดาห์นี้ยังคงเหนียวแน่นอยู่ที่อันดับที่สองของ สิบ อันดับลูกทุ่งรักไทย และ on chart มาแล้วกว่า ห้า สัปดาห์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมไผ่ พงศธรครับ วันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆลูกทุ่ง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยมากๆนะครับที่มอบกำลังใจให้กับเพลงอ้ายเก่งกะด้อนะครับหวังว่าบทเพลงนี้จะสร้างกำลังใจแล้วก็ส่งมอบถึงทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขมากๆกับการฟังเพลงนี้แล้วก็ กับการขอเพลงกับศิลปินที่คุณชื่นชอบมาที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็ขอบคุณไปยังพี่ๆดีเจทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ฝากบทเพลงอ้ายเก่งกะด้อไว้กับแฟนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอยู่ดีไม่แห้งก็ยังเฮียความสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากเพลงอ้ายเก่งกะด้อเป็นกำลังแห่งใจพี่น้องเขาเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย
แค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด้อ